สวัสดีครับ ผม svv นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ นี่ก็จะมาแจกสกินพี่มาลีเนาะนี่จะขึ้นรูปไว้นี่ครับนี่ครับ สูตรของพี่มาลีเหมือนกันไหมนี่ ผมทำผมทำเองเลยนะ ผมไม่ได้ ไปก๊อปใครมาเลยผมทำเอง นี่ครับสกินมาได้แต่เสียไม่ได้เนาะ ทำให้แล้วนะครับ ตามสัญญาเนาะ ถ้าใครแบบถ้าอยากให้ผมทำอ่ะก็ต้องทวงผมบ้างนะครับแบบผมเป็นคนขี้หลงขี้ลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ บางทีก็เบอร์ก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่ผมว่านี่ครับผมก็ จำได้แค่นี้ถ้าว่างผมก็ทำให้ถ้าไม่ว่างผมก็ทำให้ จะบอกนะครับผมเป็นคนแบบที่ทำสกินออกมาช้ามากเลยทำคนทำสกินช้า ทำออกมาช้าแล้วก็ทำไม่ค่อยสวยอ่ะไม่ค่อยสวยเลย ผมทำไม่ค่อยสวยเหมือนใครด้วย จะบอกแค่นี้นะครับผมก็ ทำให้แค่คนดูนั่นแหละ เนาะ โอเคครับผมก็แจกกันนะครับ แจกเลย